ก็สวัสดีนะครับนักเรียนสำหรับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะ EP ที่ 7 ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะครับก็เราเรียนไปทั้ง EP ที่ 5 ที่ 6 แล้วให้เก็บโค้ดมาไม่งงเนาะถ้าให้เก็บโค้ดก็แสดงว่าครูต้องการให้เธอชมตั้งแต่ต้นยันจบคุณครูก็จะแทรกโค้ดตัวเลขที่มันโผล่ขึ้นไว้ให้ 1 2 3นักเรียนก็หาแล้วก็จดเรียงมาส่งคุณครูนะครับส่วนสำหรับ EP นี้แน่นอนมีงานปฏิบัตินะครับคุณครูก็อย่างที่บอกไม่อยากให้งานเยอะคุณครู ก็ มีลูกเล็กเหมือนกัน <laughs> บางทีการบ้านเยอะเดี๋ยวจะทำไม่ทันคุณครูจะเอาเนื้อหาที่ควรรู้ จำเป็นต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยมาสอนนะครับ ก็ให้ตรงตามตัวชี้วัดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP ที่ 7 นี้นะครับจะมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะครับ การเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด -19 เรื่องความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงเป็น EP ที่ 7มาดูกันนะครับในเรื่องของความแตกต่าง ครูจะเลื่อนนะโอเคเลื่อน ครับตัวยุ่มยิบยุบยิบเลยใครโทรศัพท์เครื่องเล็กไม่เป็นไรของครูอ่านแล้วก็ทบทวนให้ฟังง่ายๆนะครับก็เราเรียนไปทั้ง EP ที่ 5 ในเรื่องของรูปร่าง EP ที่ 6 ในเรื่องของรูปทรงนะครับก็จะเห็นความแตกต่างได้โดยชัดเจนนะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะอันนี้ครูทำตารางมาให้แล้วจะได้เห็นง่ายๆนะครับเห็นง่ายๆขยายนิดนึงเรามาดูจุ๊บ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 โอเค อ้าวมาดู1ครับเลื่อนรูปคุณครูนิดนึง มาดูนะครับความแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรูปร่างเห็นยังไงรูปร่างเห็น2มิติ รูปทรงเห็น3มิติรูปร่างเห็น2รูปทรงเห็น3นี่ข้อแตกต่างที่1ข้อแตกต่างที่2รูปร่างมีอะไรมีความกว้างกับความยาว กว้างกับยาวแต่รูปทรง3มิติเห็นกว้างเห็นยาวเห็นลึกหรือหนานะครับลึกหรือหนานะลึกหรือหนานะครับมันจะเห็นเป็นลึกหรือหนา นี่ภาษาพูดก่อนนะ2ไปแล้ว3เป็นลักษณะยังไงมีลักษณะแบนเรียบเป็นพื้นระนาบไม่มีอะไรโหนกนูนออกมา ครับแบนเรียบแต่ของรูปทรงจะแสดงความลึกหรือหนาฉะนั้นเวลาเราวาดต้องเปรียบเทียบงานให้ถูกนะครับระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะครับ4เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขต ครับเห็น2มิติแบนๆนะครับเห็น2มิติแบนๆนะครับส่วนรูปทรงเห็น ค่าน้ำหนักค่าแสงเงาภาพเหมือนจริงเป๊ะเห็นไงวาดอย่างนั้นถ่ายทอดออกมาเหมือนเลยเดี๋ยวเราลองดูคู่เปรียบเทียบดูนะครับ เห็นส้มไหมส้มครับ ฝั่งทางซ้ายของนักเรียนเห็นไหมครับฝั่งทางซ้ายของนักเรียนเป็นอะไร เป็นรูปร่างครับ รูปร่างเห็นแต่เส้นรอบนอกรูปทรงเห็นเหมือนจริงเปียบใส่สีใส่ไล่น้ำหนักใส่แสงเงาอะไรให้เหมือนเลยค่าน้ำหนักสีเหมือนกัน นะดู รูปร่างของผีเสื้อนี่เป็นรูปร่างอิสระซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ผีเสื้อฝั่งแรกฝั่งซ้ายเป็นรูปร่างเห็นแต่เส้นรอบนอกฝั่งทางขวาเธอเป็นลายผีเสื้อนะครับ เห็นเป็นลาย เป็นรูปทรง นะครับเป็นรูปทรงเห็นเหมือนจริงเปียบใส่น้ำหนักแสงเงาให้ครบ มาดูอีกสักภาพหนึ่งอ้าว ดอกไม้ เห็นไหมเอ่ยดอกไม้ รูปร่างของดอกไม้เป็นรูปร่างอิสระไม่สามารถบอกได้ว่าสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมไม่ได้เห็นไหมครับ นี่เป็นอิสระเห็นแต่เส้นรอบนอก มาดูฝั่งทางขวารูปทรงเห็นไหมเอ่ย รูปทรงนี้เหมือนจริงเปียบลงสีให้สวยนะครับใส่แสงเงาให้เต็มที่นี่คือลักษณะงานนะครับลักษณะงาน พอเข้าใจนะครับ คุณครูทำเป็นภาพเปรียบเทียบให้นักเรียนดูนะครับระหว่าง2มิติกับ3มิตินักเรียนจะเห็นว่า2มิติกับ3มิติผลงานที่ออกมาจะเห็นต่างกันเลยนะครับผู้ไหนว่ารูปร่างเห็นแต่เส้นรอบนอกแต่เวลาก็ใช่ครับใช่จริงแต่เวลาไปใช้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือหมายความว่าเมื่อเราวาดเสร็จแล้วเนี่ย คือการระบายสีหรือการให้ค่าน้ำหนักของรูปร่าง2มิติเนี่ยมันจะเห็นเพียงแค่ช่องหนึ่งสีหนึ่งจะลองสังเกตผลส้มดูนะครับ ลองสังเกตผลส้มดูจะเห็นว่าช่องหนึ่งสีหนึ่งเห็นไหมครับช่องหนึ่งสีหนึ่งส่วนฝั่งที่เป็นมะเขือเทศเห็นไหมครับอันนี้เป็นแบบ3มิตินักเรียนก็จะเห็นว่า เหมือนจริงเลยเพราะการให้แสงเงาให้ค่าน้ำหนักสีการถ่ายทอดความเหมือนของสีมันทำให้ผลงานที่มีลักษณะ3มิตินะครับดูแล้วเหมือนจริงส่วน2มิตินั้นก็ดูแล้ว <laughs> เห็นไหมฮะก็เห็นงานเนาะแต่หลักการใช้นะครับไม่ใช่ว่า2มิติจะถูกหรือ3มิติจะถูกซึ่งขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับการเป็นนำไปใช้งานต้องเอาไปประยุกต์เอาบางงานก็เหมาะกับประเภท3มิติบางงานก็บอกเหมาะประเภท2มิติก็ต้องเลือกในการใช้งานซึ่งเราก็จะได้เรียนสูงในถัดๆไปนะครับ ก็พอเข้าใจนะครับที่คุณครูเปรียบเทียบให้สรุปง่ายๆก็คือรูปร่าง2มิติเห็นกว้างกับยาวนะครับเห็นแบนๆรูปทรงเห็น3มิติเห็นกว้างยาวลึกหรือหนานี่ครูย้ำทุก EP เลยนะครับเวลาใช้งาน2มิติก็คือแบนๆนะช่องหนึ่งระบายสีหนึ่งช่องหนึ่งระบายสีหนึ่งครับถ้าเอาไปทำแบบ3มิติก็คือลงน้ำหนักให้เหมือนจริงเป๊ะค่าน้ำหนักแสงเงาค่าน้ำหนักสีเหมือนเลยเหมือนของจริงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสาธิตในการทำงานของ EP ที่7นะครับจะได้เอาไปทำงานได้ถูกต้องนะครับพยายามดูครูให้จบอย่าตัดบทก่อนนะบางคนดูไม่จบบางคน เก็บโค้ดมายังเก็บมาไม่ครบตัวเลยฉะนั้นวันนี้ไม่มีโค้ดนะครับวันนี้เป็นการปฏิบัติงานเรามาดูกันนะครับ เรามาดูการทำงานสักนิดนึงนะครับอันนี้เป็น EP ที่7นะครับให้ใช้ แนวตั้งนะครับให้ใช้สมุดแนวตั้งให้ใช้สมุดวาดรูปเล่มเล็กก็ได้กระดาษ A4 ก็ได้แต่สมุดเส้นไม่เอานะขอนะเวลาทำมาออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวย นะครับขอเป็น A4 หรือสมุดวาดเขียนเล่มเล็กก็ได้นะครับแนวตั้งเสร็จแล้วลองตีเส้นตามคุณครูนะครับ ตีข้างบนนะครับ1เส้น ครับ ด้านล่างตรงกลางนะครับแบ่งครึ่งมันจะครึ่งมั่งไม่ครึ่งมั่งก็พยายามไม่ครึ่งไม่เป็นไรนะครับกะเอานะ แล้วก็ตีเส้นด้านล่าง1เส้นก็เขียนชื่อนามสกุลปอเลขที่ชิ้นงานที่7นะครับ ชิ้นงานที่7อย่างนี้เสร็จแล้วโอเค เรามาดูนะครับดูด้านบนเขียนอะไรข้างบนฝั่งซ้ายเขียนรูปร่างนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขียนรูปทรง เสร็จแล้วนักเรียนก็ตีช่องแบ่งออกเป็น5ช่องนะครับวันนี้ให้ทำ5คู่เปรียบเทียบนะครับ5คู่เปรียบเทียบแบ่งออกไป5ช่องนะ เสร็จแล้วเขียนเลข1 2 3 4 5แต่ละช่องนะครับเรียงลงไปด้านล่างทีนี้เราก็จะเปรียบเทียบกันระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนักเรียนก็คิดมาหนึ่งอย่าง ว่านักเรียนจะวาดรูปอะไรอย่างตอนนี้ครูจะวาดรูปดินสอนะครับเราก็ต้องนึกว่าดินสอเนี่ยเราวาดรูปยังไงนะครับวาดรูปยังไงดินสอ วาดยังไงดีโอเคเรานึกได้แล้วเราก็วาดนะครับวันนี้คุณครูสปีดนิดนึงจะได้ ไม่ดึงเวลาเยอะนะครับ รูปร่างก็ออกมาเป็นแบบนี้เห็นนะครับเป็นรูปร่างแบบนี้ เห็นแต่เส้นรอบนอกไม่เห็นรายละเอียด โอเค รูปทรงของดินสอเห็นเหมือนจริงเลยเห็นยังไงวาดอย่างนั้น ครับระบายสีให้สวยงามตามสไตล์ของนักเรียนนะครับด้วยสีไม้ ครับนี่ ได้แล้ว1คู่เห็นไหมได้แล้วนะ1คู่ ไล่น้ำหนักนิดนึงใครไล่เป็นเนี่ยเราจะได้สวยงานก็จะออกมาสวยงามนะครับ ดู2เอาอะไรดี ลองเดาที่ครูจะวาดอะไรอ้าวแก้วน้ำ อ้าวครูก็วาดครับฝั่งทางซ้ายเปรียบเทียบรูปร่างก็จะเห็นในเส้นรอบนอกอย่าไปเติมอะไรนะอันนี้เส้นรอบนอก ทางรูปทรงเห็นเหมือนจริงเลยเห็นยังไงวาดอย่างนั้นเลยตามจินตนาการเลย เสร็จแล้วก็เอาสีไม้ระบายให้สวยงามนะนี่ครูจับกลุ่มสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ระบายระบายระบาย อ้าว โชว์ นี่อ้าวดอกไม้เห็นไหมครับสองคุณภาพเป็นดอกไม้ เรียบร้อยเส้นของรูปร่างนะครับฝั่งนึงทรงอีกฝั่งเป็นรูปทรงอ้าวเหมือนจริงเราจะได้จำได้ไหมครับ ไหน จะได้จำได้นี่ ว้าว ครับสบายเลยอยากดอกไม้โอ้มีเป็น 300-400 แบบไม่ต้องลอกตามคุณครูนะเอาดอกไม้เหมือนครูได้เอาดอกไม้มาวาดเหมือนครูได้แต่ก็ เอาเป็นแบบอื่นนะไม่ว่ากันหรือจะเป็นดินสอเป็นแบบอื่นแก้วเป็นแบบอื่นไม่ว่ากันหรือคิดเองทั้ง5อันก็ได้นะครับ สามต้นไม้เห็นแต่เส้นรอบนอกเห็นเหมือนรูปทรงเห็นเหมือนจริงระบายสีสวยงาม เรียบร้อยเห็นไหมครับครูไปเร็วหน่อยนะจะได้ไม่ดึงเวลาอ้าวอะไรดีอ้าวกล่องของขวัญของขวัญก็เห็นแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเติมเส้นข้างในนะครับ เห็นของจริงเหมือนจริงเลยระบายเหมือนจริงเลยครับเสร็จแล้วนี่โชว์ นะครับตามสีตามที่เราถนัดเลยอยากได้ของขวัญสีอะไรเราก็ระบายไปนะครับตามจินตนาการเรานี่คือการใช้ วิธีรูปร่างกับรูปทรงนะครับ พอได้ไหมเอ่ย อ้าวเสร็จแล้วอุ้ยผิดข้าง ครูเล่นมุกอีกอ้าวเสร็จแล้วเห็นไหมครับหนึ่ง ตีเส้นซะก่อน ตีเส้นตีกรอบให้มันได้5ช่องนะครับตีเส้นตีกรอบให้มันได้5ช่องได้5ช่องเสร็จปั๊บเอาฝั่งทางนี้เขียนชื่ออะไรรูปร่างเห็นไหมครับนี้เขียนรูปทรงแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งทางนี้แสดงอะไรแสดงรูปร่างนะครับแสดงรูปร่างเดี๋ยวกล้องซูมนิดนึงโอเค แสดงรูปร่างอีกฝั่งหนึ่งแสดงรูปทรงเห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเทียบงานระหว่างรูปร่างกับรูปทรง เข้าใจเนาะไม่ยากคิดเรื่องง่ายๆที่เราวาดได้นะครับ5อย่าง นะครับมันก็จะได้10อย่างหมายความว่าไง1ช่องเท่ากับ2คู่รูปร่างรูปหนึ่งรูปทรงรูปหนึ่งเปรียบเทียบกันนะอย่าเอาอย่างอื่นนะครับถ้าดินสอก็ฝั่งนี้ก็ต้องดินสอฝั่งนี้เป็นดอกไม้นี่ก็เป็นดอกไม้เรียนคิดเองได้อยู่แล้ว5อย่างสบายๆนะครับไม่ต้องมาตามแบบครูนะแต่ถ้าจะเอาดอกไม้ครูนึกไม่ออกจะเอาดอกไม้โอ้ยดอกไม้ในโลกนี้มีเป็นพันชนิดจะเอาแบบไหนก็ได้หรือดินสอลักษณะแบบไหนก็ได้นะครับคิดเองง่ายสบายมากนะครับก็ EP นี้ไม่ยากนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลปอเลขที่ EP ถ่ายรูปขออย่างเดียวถ่ายรูปให้คุณครูชัดๆหน่อยนะครับเวลาตรวจเนี่ยครูก็จะได้ให้คะแนนได้ถูกบางทีถ่ายมาไม่ชัดโอ้โหมัวเฉียงมั่ง เบลอมั่งเงี้ยถ่ายให้คุณครูชัดนิดนึงนะครับจะได้ตรวจคะแนนได้ถูกต้องคะแนนหนึ่งนะครับก็ปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับระบายสีได้สวยงามนะสองอย่างนี้นะครับดูขนาดด้วยให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเอาให้เหมาะสม มีอะไรสงสัยก็กลับไปฟังใหม่เวลาคุณครูสั่งได้นะครับจะได้ไม่งงหรือสอบถามครูในไลน์ส่วนตัวที่เราอยู่ในกลุ่มก็ได้พยายามส่งงานให้ถูกอัลบั้มนะจ๊ะ เดี๋ยว EP นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้รักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้ติดโรคก่อนนะครับอย่าเดินทางไปไหนช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นก็หยุดอยู่บ้านนะครับดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับเป็นห่วงนะ โอเคเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ